นานๆทีจะได้เล่น Lucio พยายามทำคลิปเล่นไปอธิบายไปเลยแล้วกัน เพื่อนเราเล่นเป็นวินสัน kiriko ด่านนี้ปกติแล้วเขาจะเล่น sup sup ที่ดีที่สุดในด่านส่วนลาซาที่เล่นคู่กับ kiriko คือ Lucio นะครับ แต่ว่าคนไต่ rank เขาก็จะเล่นอานากับอูย่าคู่กับ kiriko แต่ว่า ยังไงสุดท้ายแล้วด่านนี้มันก็เป็นด่านของตัวล้วงอ่ะ Lucio มันก็ดีสุด ยังไงก็ดีสุด เพราะนั้นเราจะเล่น Lucio แต่ว่าเพื่อนนั้นเป็นตัวช้าสองตัวคือจังเล็ต กับ กับซิมโอ้ยอย่างนี้เล่นอู่ย่างจะดีกว่านะ แต่ไม่อยากได้คลิปอู่ย่างเลยว่ะ ไม่อยากได้เลยหน้าที่ของเราหลักๆง่ายๆเลยครับเราเป็นจุด warp ให้ kiriko ครับ เราพยายามให้ kiriko มีจุด warp เพื่อหนีจาก Tracer คือเดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นข้างบนเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องปล่อยออร่านะแบบว่าออร่า Lucio มันแบบมันถึงอยู่แล้วเราแค่แบบมองหา Tracer อ่าอย่างเงี้ย หน้าที่หลักๆของเราอ่ะเวลาเราเล่นคู่กับ kiriko อ่ะคือเราวิ่งไล่บี้ Tracer หรือ เราเป็นจุด warp ให้ kiriko เพื่อให้ kiriko อ่ะ warp ตอนนี้เราต้อง speed เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีไม่มีนี่แล้วไม่มี skill ถอย เดี๋ยวเราเตรียมเข้า อุ้ยทำไมแทงเราไม่ไหวขนาดนั้นนะ มาลุมไอ้นี่แล้วกัน แอมฮิว เดี๋ยวเรา speed ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายแล้ว เจินอยู่ข้างหลัง เนี่ยหน้าที่ของเราคือไม่ได้แบบเข้าเข้าไปโดงไฟนะ หน้าที่ของเราคือการ control space ให้ Tracer เล่นยาก แล้วก็พา พาคิริรอดนะครับ โจเจินถอยไปแล้วเราไปเล่นกับเพื่อนต่อ เพราะเขาอยู่ไกลเก็บ beat ให้ทัน fight นี้เราต้องเก็บ beat ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ตอนเราไล่โซเจนได้อะเราต้องไอ้นี่เลยนะ เราต้องอ่าเลือกที่จะไม่เอาฆ่าโซเจนก่อนเออเราต้องเลือกที่จะไต่กลับมาหาเพื่อนเลย ผมยื้อ โอเคชนะ fight เพราะว่า beat เลยเมื่อกี้ตัดสินใจ beat เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายเยอะแล้วอ่าไม่ไม่มีใครฆ่าจังแรดกับเราได้ตอนที่เราเปิด beat เราก็เลยเลือกที่จะ จ่าย beat ไปเลยนะครับทีมเรามี ulti ซีมมี ulti จังแรดโอ้ยชนะแล้ว fight เนี่ยหมายถึง point เนี่ยชนะแล้วฝั่งตรงข้ามมี ulti โซเจนนะครับอย่ายืนในตำแหน่งเปิดเพราะเดี๋ยวเราจะโดน ulti โซเจนสอยอ่าเขาใช้สอง sup ไปแล้วดีว่าบอมยังไม่ใช้นะ โอเค ดะสิ่งที่โชคดีที่สุดในตานี้คืออะไรรู้ป่ะ Tracer ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่ง Tracer ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่ง พอ Tracer ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่งอะลองสังเกตว่าเขาตายค่อนข้างเยอะเนี่ยสี่ตายห้าแล้วนะ อ่าไม่เก่งหาอะไรมัน rank champion วะเนี่ย โอ้ rank มันเฟ้อขนาดที่คนเล่น Tracer ตายง่ายๆอย่างนี้ขึ้นอยู่แชมเปี้ยนเหรอ เศร้าเลยวะ โอเคจำที่ผมบอกได้ไหมเขามี ulti โซเจนเรายังต้องจำอยู่นะครับเขาเปลี่ยนเป็นเกนจิแล้วหลักๆเหมือนเดิมเราเป็นจุด warp ให้เพื่อน ให้ให้คิริ อ่ะ หนี หนีวินสันอ่า วินสันเขาเสียโดดเราไม่ตายเราไม่ต้องไปสู้เขา ปึ๊บ ไฟนี้ฝั่งตรงข้ามได้เปรียบเพราะเขามี ulti อ่ะอ่า พา speed หนีเราหนีอ่ะ เราเก็บ ulti นะเราต้องเก็บ ulti นะ ulti อูย่านจะมาแล้ว ulti kiriko จะมาแล้วเฮ้ย ulti คิริใช้แล้วนี่นะ เหมือนเห็นอยู่นะว่า ulti ฝั่งตรงข้ามใช้คิริใช้แล้ว กด E เร่งฮิวไปเลยจริงๆไม่ค่อยอยากใช้ E เลยอะเพราะว่าเก็บ ulti ไปใช้ teamfight โอ้ ulti เจิ้น ดองไว้ตั้งนานกว่าจะใช้ เขาใช้เจิ้นใช้อู่ย่าง ไฟหน้าเราบีดโถมได้ เพราะทีมเรามันเป็นสอง DPS กระจอกกระจอกไปเนี่ยหมายถึงว่าแบบ DPS ที่มันเดินเกมไม่ได้สองตัว สิ่งที่น่าสงสารที่สุดคือวินซันต้องเดินเกมเองโดยที่แบบทุกคนต้องมาปั้นวินซันอะแต่ว่ามันแบบแยกเล่นกันขนาดนี้ไม่ค่อยชอบเลยนะสงสารวินซัน ผมกำลังคิดว่าผมไม่ใช้ beat แล้วเก็บ beat ไปใช้ไฟหน้าดีกว่ายอมเสีย point ด่านนี้มันยากไป พื้นที่นี้นะครับยากไปยากไป นะ ระวังตายโอ้โหไปซ่ากับเขา เรามี beat เราต้องคิดแบบนี้เราอยู่ rank จี เอ็ม ศัตรูที่เล่นโซเจนต้องเก็บชาร์จเกนจิต้อง dash ใส่เราวินซันต้องโดดใส่เราเพราะนั้นเราต้องแอบนะครับเราเตรียมกด beat อย่างเงี้ย เราอยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะถ้าถ้าเขารู้เมื่อไหร่เขามาแน่นะ จริงเมื่อกี้ไม่ต้องไต่ไปก็ได้นะเล่นดึงชะลอได้ ทำไมซาเลียเก่งในระดับแข่งเล่นรามไม่ดีกว่าหรอรีเปอร์ครับ รีเปอร์คือเหตุผลที่เราเห็นซาเลียในแข่งครับมันคือตัวปั้นรีเปอร์ครับ ใส่ฟองให้รีเปอร์ warp เร็ว อ่า มีคนเก็บ energy ให้ ถ้าไม่ใช่ comp รีเปอร์รามจะรามจะเก่งกว่าครับแต่ถ้าเป็น comp รีเปอร์ ซาเลียจะเก่งกว่า เข้ามาโล่วินซันจะได้ไม่โดนติ โอเคเมื่อกี้ผลักสวยกด E เร่ง speed ครับ นี่แน่ อ่า จริงๆผมต้องการแค่ไล่เขานะไม่ได้กะว่าเขาจะต้องมายืนสู้ผมแบบนั้นนะซ่ามากเคนจิ อ่าเก็บ ulti ไปครับตอนนี้ยิงเก็บ ulti ไปก่อน เจินเปิด ulti แล้ววินซันน่าจะมี ulti ไฟนี้ โอ้ยวินซันใช้แล้วนี่วินซันใช้แล้วตบเพื่อนเราตกไปเมื่อกี้ เขาใช้อู่ย่าง มีเบลดเบลดใช้ไปแล้วเบลดใช้พร้อมบีด เบดใกล้มีเบดประมาณหกสิบ เจ็ดสิบโซเจนไฟไฟก่อนวินซันใช้ไฟก่อนอู่ย่างใช้ไฟนี้มี kiriko ไฟนี้เก็บ speed ไว้พาเพื่อนหนี ulti kiriko แล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปผลักศัตรูเดี๋ยวศัตรูวิ่งมาให้เราผลักเองนะครับ ช่วยยิงโล่ สวย ตายซะ โอ้แต่ DPS เขาฆ่าสิบตายเก้าเลยนะ เขาน่าจะมาฝึกเรื่องโซโล่แบกเพื่อนนะครับคนนี้เพราะปกติแล้วถ้าถ้าเราเห็นพวก DPS ฉายาแชมเปี้ยนนะส่วนใหญ่ก็คือเขาพยายามจะฝึกเรื่องเอ้าตายนั่นน่ะ อุตส่าห์ยิงหัวยังแม่นเอ่อเขาวันนี้ไม่รับ replay แล้วครับวันนี้คิวเต็มแล้ว อ่า จะรับเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะรับเป็นเยอะหน่อยแต่วันนี้คิวเต็มแล้วจ้า เฮ้ยร้อยห้าสิบดองไม่ได้นะเมอร์พี่ลืมบอกต้องดูภายในสัปดาห์นี้นะครับ อ่า
ดองรีเพลย์
<laughs> มันเป็นโปรโมชั่นรับรับดูเฉพาะสัปดาห์นี้นะ วินซันแทนติแล้วฝั่งตรงข้ามมีเบลดเห็นไหม ผมขยายความก่อนเวลาเราเห็นพวก DPS เซิร์ฟเกาหลีเล่น rank champion แล้วตายเยอะขนาดเนี้ยคือเขามาฝึกแบบว่า มาฝึกเล่นโซโล่อะแบบฝึกแบกทีมโดยไม่ต้องพึ่งเพื่อนอะไรเงี้ยอ่าเขาไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะจะเสีย rank ไหม เพราะว่าเขาต้องการพัฒนาฝีมือในการแบกทีมโดยพึ่งเพื่อนน้อยลงเราระวังโดนโดดนะครับว่าเรามีบีดเขาต้องเล็งเราอยู่แล้ว เนี่ยผมบีดพาเพื่อนหนี โอเค ระวังเลย นี่นะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะเปิดบีดแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปซ่านะเพราะว่าอันติโซเจนยังมีอยู่นะครับ ไหนๆก็คลิปนี้น่าจะลง YouTube แล้ว ตอนนี้มีโปรโมชั่นดู replay ร้อยห้าสิบบาทก่อนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีปีนี้นะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของ ซีไอของเดือนนี้นะผมจัดเพราะว่าผมอยากดู อยากได้ replay เยอะๆ อืมเราสังเกตว่า Lucio อ่ะหน้าที่หลักๆไม่มีอะไรมากเลยเราเราเป็นจุดเชื่อมให้ kiriko อ่าสามารถ warp เอาตัวรอดได้สังเกตตำแหน่ง DPS ฝั่งตรงข้ามว่าจะเดินเกมเมื่อไหร่แล้วเรายิงให้เขาเดินเกมยากถูกไหม อ่าเราจะผลักก็ต่อเมื่อมันจะเป็นจะต้องผลักอย่าใช้ผลักเพื่อทำ damage หรือผลักซีซัวยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราจะผลักวินสันเนี้ยถ้าเราผลักไปแล้วเขามีโดดก็แปลว่าเราโดนโดดหลังจากที่เราเสียผลักนะครับเพราะนั้นเราต้องผลักหลังจากที่หลังจากที่เขาโดดพอดีเพื่อให้เขาเสียจังหวะมากกว่า อ่า Lucio เป็นตัวละครตายง่ายนะไม่ใช่จะซ่าก็ซ่าได้นะเลือดมันแค่สองร้อยยี่สิบห้าอืม